Star is Born ครับ ซึ่งในช่วงแรกนี้นะครับเราจะมาร่วมนะครับสำหรับแถลงข่าวซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิม Petrichor The Series นั่นเองครับ ซึ่งถือได้ว่าในวันนี้ครับทุกท่านก็จะได้มาทราบนะครับกับช่องทางนะครับในการ on air สำหรับซีรีส์เรื่องนี้กับหยดฝนกลิ่นสนิมรวมถึงนะครับวัน on air วันแรก เราจะเริ่มต้นที่วันไหนเวลาอะไรรับรองว่าทุกท่านได้ทราบกันอย่างแน่นอน แต่ว่าตอนนี้เรามาพูดคุยกับทั้งสองนักแสดงหลักของเรากันดีกว่านะครับอิงฟ้าแล้วก็ชาลอต เป็นยังไงบ้างครับที่ได้มาแสดงซีนสดๆ ให้สำหรับผู้คนนับพันได้ดูที่ เอ็ม ซี ไอ Hall แห่งนี้ครับ
เอาใครอ่านหนูก่อนแล้วกันเนาะจริงๆก็เป็นอีกหนึ่งซีนที่เราเอ่อ adapt มาจากในในซีรีส์นะคะ
ครับผม
แต่ว่า dialogue อาจจะไม่ได้เป๊ะเท่าในนั้น เพราะว่าเหมือนพี่ปอยก็ผู้กำกับอะนะคะเขาก็อยากให้วันนี้ทุกคนได้เห็นเคมีอะไรบางอย่างนะคะของซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิม ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้เราถ่ายกันค่อนข้างที่จะโหดเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีความยากมากๆ ด้วยความที่อาชีพเป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อน ทั้งแพทย์นิติเวชแล้วก็ตำรวจด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมาก ๆ เช่นเดียวกัน
แล้วชาลอตล่ะครับ โอ้โห ข้อมูลแน่นมาก มีอะไรบ้างนะครับเมื่อกี้
ต้องฮะเอาอีกรอบเหรอคะ
อยากฟังอีกรอบหนึ่งครับ
ศพเป็น charred body บริเวณ head and upper body ตรง skull มี heat fracture แต่ก็เจอ fracture และ brain contusion ที่ทำให้คิดถึง static head injury ค่ะ
อื้อหือเป๊ะมาก
อันนี้แค่ส่วนสั้นๆที่เอามาให้ทุกคนได้แบบเป็นน้ำจิ้มให้ทุกคนได้ดูกัน แต่ถ้าในบทจริงๆ ถ้าเราได้ชันสูตรจะมีอีกอีกหลาย part มากๆ คือไม่ใช่แค่จำจำคำศัพท์ แต่ต้องจำขั้นตอนแล้วก็กระบวนการต่างๆ
ครับผม
ด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกบทที่ท้าทายแล้วก็